เมนูเช้านี้ครับ ปิ้งหนูนา หนูปุ๊ก หนูสดๆครับเช้านี้ ปิ้งแฮมๆกินลำๆกับข้าวอุ่นตอนเช้าครับ ต้องย่างกับเตาถ่านแบบนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ เริ่ม มีโศกกลิ่นหอมแล้วครับ อืม ไฟอ่อนๆนะครับ ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆ คนเหนือฮ้องว่าปิ้งนะครับ ปิ้งหอมๆ ไฟอ่อนๆ โอ้ เกือบไปแล้วครับ ส่งกลิ่นหอมแล้วตอนนี้ มามาครับ <laughs> เช้าเช้าข้าวอุ่นๆ อื้อหือ เกือบแล้วครับ เกือบแล้วครับ ใจเย็นๆ ไฟอ่อนๆ อีกนิดเดียว